สภาวะแห่งความรู้สึก ที่ เป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมชาติ ของความลึกลับของชีวิต ที่ทำให้เราทุกคนบรรลุถึง จิต อันบริสุทธิ์ จะเรียกว่าอะไรก็ได้ แต่มันได้ถึงซึ่งสภาวะแห่งการรับรู้ หรือมีการรับรู้เกิดขึ้น ในสภาวะที่ ล้ำลึกและสูงสุด ธรรมชาติ แห่งการตรัสรู้ ทำให้เราได้กลับไปสู่ความเป็น อมตะและเป็นนิรันดร์และเป็นนิรันดร์กาล ความรู้แจ้งนี่แหละ คือวิญญาณ ความรู้แจ้งนี่แหละคือการตรัสรู้และความรู้แจ้งนี่แหละคือการสิ้นสุด ของการวินวนเวียนของการดิ้นรนของการแสวงหาและเป็นที่สุดแห่งความรับรู้ทั้งหมดคือความรู้แจ้งแห่งสัจธรรมคือความรู้แจ้งแห่งนิพพาน ธรรมชาติที่อยู่เหนือสมมุติบัญญัติ อยู่เหนือคำบรรยาย อยู่เหนือการอธิบาย อยู่เหนือการเล่าขานและเอิ่นเอื้อย หรือเอื้อนเอ่ยทั้งหมดนี้ ใช่ว่าจะไม่มี ใช่ว่าจะไม่ดำรงอยู่ ใช่ว่าจะ บรรจบพบกันไม่ได้ ใช่ว่า จะเป็นเพียง จะเป็นเพียงการกล่าวขาน แต่ทั้งหมดนี้ คือความรู้สึก อันลึกซึ้งแห่งจิตวิญญาณ ที่กำลังเข้าถึง ที่กำลังเข้าถึง ความรับรู้แห่ง แห่งชีวิตและวิญญาณ จิตวิญญาณ ได้เข้าถึงสภาวะ ของความรับรู้เช่นนี้แล้ว จิตวิญญาณได้เข้าถึง ความรับรู้ที่เป็น ที่เป็น ประสบการณ์สูงสุด แห่งการดำรงอยู่ ไร้คำอธิบาย ไร้ ซึ่งกาลเวลา และสภาวะอันเป็นอมตะนิรันดร์ กำลังก่อกำเนิดจุติขึ้น โดยฉับพลัน ธรรมชาติเช่นนี้ล่ะ ที่ทำให้เราทุกคน ได้ตระหนักรู้แล้วว่า มันคือ การเข้าสู่ กระบวนการแห่งความ ได้รับของชีวิต ที่เราเรียกว่าความรู้แจ้ง สิ้นสุดการแสวงหา สิ้นสุด การไขว่คว้าดิ้นรน สิ้นสุดซึ่ง ซึ่งสิ่งที่ ไขว่คว้าปรารถนา เข้าถึงธรรมชาติโดยเนื้อแท้แล้วเป็นแก่นธรรมอันบริสุทธิ์ เป็นแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เรา ได้บรรจบพบกันแห่งกาลเวลาที่เป็นนิรันดร์ วิญญาณได้ค้นพบตัวมันเองและตัวมันเองได้รู้จักในธรรมชาติอัน อันจริงแท้ และความรู้สึกในธรรมชาติอันจริงแท้นี้ทำให้มันเกิดการตรัสรู้หรือรู้แจ้งในตัวมันเองเช่นเดียวกัน การหยั่งรู้ การเข้าถึง คือสภาวะที่ไร้คำอธิบาย ไม่อาจพรรณนาหรือถ่ายทอดมาเป็นตัวหนังสือหรือว่าเรียบเรียงเป็นคำพูด นอกจากการเข้าไปสู่ประสบการณ์แห่งการสัมผัส ในระดับของแก่นแท้ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นประสบการณ์ทาง จิตอย่างแท้จริง ยิ่งดำดิ่งลึกลงไป สู่สภาวะ อันล้ำลึก ดวงวิญญาณดวงนี้ ก็ยิ่งสัมผัสกับความ ความล้ำลึกของชีวิต อย่าง อย่างแท้จริง ความยัง ลึก และลึกลงไปเรื่อยๆจน จนถึงก้นบึ้งแห่ง ชีวิตอันเป็น อันเป็นการ อันเป็นการถอดรหัสลับชีวิตได้บังเกิดขึ้นจากการ จากการเข้าสู่สภาวะนี้นั่นเอง สภาวะแห่ง enlightenment สภาวะแห่งความรู้แจ้งของชีวิตผ่านจิตวิญญาณที่มัน ที่มันบรรลุถึง เบาบางดุจดังขนนก ล่องลอยอยู่ในความเป็นธุลีแห่ง แห่งจักรวาลและหลอมหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดวงดาวและสรรพสิ่งในเอกภพ สัมผัสอย่างล้ำลึกถึงความมีอยู่และความ เป็นอมตะนิรันดร์ ธรรมชาตินี่แหละ ธรรมชาตินี่แหละ คือการตรัสรู้ คือการเข้าถึงสภาวะแห่ง นิพพาน นิพพาน หรือเนวาน่า ไม่ได้เป็นแค่คำพูดหรือความ คิด แต่เป็นสภาวะจิตที่บรรลุถึง ธรรมชาติอันสูงสุดแห่ง จิตวิญญาณ ที่บรรลุถึง ความรับรู้อันลึกซึ้ง และดื่มด่ำที่สุดในระดับ จิตวิญญาณนั่นเอง ธรรมชาติ แห่งความ รู้และแจ้งนี้ เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม เมื่อ ถึงที่สุดแห่ง ชีวิต และเมื่อถึงที่สุดแห่งชีวิตนั้น การตรัสรู้หรือการเข้าถึงสภาวะนิพพานจะเป็นผลลัพธ์ครั้งสุดท้ายแห่งการเวียนว่ายในสังสารวัฏ และเข้าถึง ความตระหนักรู้อันสูงสุดนี้คือการสิ้นสุดแห่งกระบวนการของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและลึกซึ้งของปัญญาญาณ ธรรมชาติแห่งจิตวิญญาณ คือการตระหนักรู้ถึงชีวิต ที่ยิ่งใหญ่ คือการค้นพบ เปลวไฟแห่ง ชีวิตที่มันกำลังลุกโชติช่วง เพื่อเผาผลาญตัวมันเอง และการเผาผลาญตัวมันเองนั่นแหละคือการบรรลุถึงสุดยอดแห่งชีวิตและจิตวิญญาณอันเป็นอมตะนิรันดร์กาล ความเป็นอมตะนิรันดร์กาล ความเป็นอมตะนิรันดร์กาล ความเป็นอมตะนิรันดร์กาลสถิตอยู่ในหัวใจของเรา และจิตวิญญาณทุกดวงกำลังตระหนักรู้ถึงสภาวะนี้ เมื่อได้รับการฝึกฝนและวิวัฒน์จนถึงขีดสูงสุดของชีวิต จิตวิญญาณของเราก็จะเข้าสู่กระแสแห่งนิพพานอย่างได้อย่างง่ายดาย เข้าสู่ประสบการณ์ในสภาวะอันไร้ขีดจำกัดนี้ เข้าสู่สภาวะอันไร้รูปนามนี้ เข้าสู่สภาวะอันลึกซึ้งล้ำเลิศนี้ได้ด้วยธรรมชาติแห่งตัวมันเอง ธรรมชาติ แห่งความรับรู้สูงสุด ธรรมชาติแห่งจิตสำนึกของดวงวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ได้อุบัติและจุติขึ้นแล้วในหัวใจของพวกเรา ธรรมชาตินี่แหละคือการเข้าถึงความหลุดพ้นจากอารมณ์ ความหลุดพ้นจากความคิด และความเป็นอิสระจากทุกสิ่งที่เราเคย จดจำหรือจากทุกสิ่งที่เราเคยบันทึก จากทุกสิ่งที่เราเคย ติดยึด และเป็นอิสระจากทุกสิ่งที่มันดำรงอยู่ในระดับของความรู้และความจำ ความจริงใหม่ที่เป็นสัจธรรมหรือความรู้สึก คือสภาวะแห่งการค้นพบธรรมชาติสูงสุดที่ปราศจากตัวตนและเป็นอิสระจากรูปและนามอย่างสิ้นเชิง เป็นธรรมชาติแห่งความสงบและความสุขอันดื่มด่ำ เป็นธรรมชาติแห่งความปิติ และซาบซึ้งอย่างลึกลึกอย่างลึกซึ้ง เข้าถึงความรู้สึกนี้ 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 จากการ จากการตระหนักรู้อย่างแท้จริง จิตวิญญาณ ในที่สุดจิตวิญญาณได้บรรลุถึงสูงสุดแห่ง แห่งประสบการณ์แล้ว สภาวะนี้แหละ คือสภาวะแห่ง แห่งความหยั่งลึก แห่ง แห่งความหยั่งลึกในชีวิต ที่ไร้ ที่ไร้กาลเวลา ที่เป็น ธรรมชาติแห่งการรู้จักตัวมันเองอย่างสุด อย่าง อย่างสูงสุด ขอให้เราทุกคน สัมผัส ประสบการณ์แห่งการ รับรู้นี้ ขอให้เราทุกคน ได้เข้าถึงธรรมชาติอันล้ำลึกนี้ ด้วยตัวเอง และขอให้ชีวิตของเรา ได้บรรลุถึงดวงวิญญาณอันสูงส่งนี้ด้วยตัวเอง มันเป็นธรรมชาติแห่งการรู้แจ้งแห่ง สัจธรรม บรรลุถึงการ เข้าถึงความได้รับของชีวิต ที่ เป็นหนึ่งเดียวกับ จักรวาล